กลุ่มชาวบ้านคอนสารรวมตัวไล่ฤาษีพระบิดา และสาวกออกจากชุมชน ก่อนหน้านี้นะครับก็มีเรื่องราวของลัทธิประหลาดนะครับที่ให้ลูกศิษย์เนี่ยดื่มกินอุจจาระนะครับเพื่อเป็นยารักษาโรคนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับทางชาวบ้านคอนสารนะครับรับไม่ได้รวมตัวเขียนป้ายขับไล่ฤาษีพระบิดานะครับผมและสาวกเนี่ยให้พ้นจากคอนสารครับอ้างว่าทำให้ชาวอำเภอคอนสารเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง ชาวบ้านคอนสารนะครับรับไม่ได้รวมตัวเขียนป้ายขับไล่ฤาษีพระบิดาและสาวกนะครับให้พ้นจากคอนสารอ้างว่าทำให้ชาวอำเภอคอนสารเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะฮะจากเหตุลัทธิประหลาดนะครับมีชายสูงวัยยกตัวเป็นฤาษีเป็นพระบิดาทุกศาสนาเปิดสำนักอ้างสรรพคุณตัวเองสามารถรักษาโรคได้ก่อนจะขุดคุยเจอศพซ่อนในสำนักถึง11ร่างครับ ซึ่งหลังเหตุนี้เป็นข่าวดังนะครับจนชาวบ้านในอำเภอคอนสารทราบเรื่องจึงเกิดการรวมตัวกันของกลุ่มคนที่รับไม่ได้ครับที่มีเหตุประหลาดเกิดขึ้นในพื้นที่จนทำให้คอนสารเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง วันที่ 9 พฤษภาคมนะครับนายชูวิทย์ล่องแซงครับประธานชมรมผู้บริหารท้องถิ่นอำเภอคอนสารและนางสายทองบัวดีกำนันตำบลคอนสารประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านคอนสารครับพร้อมตัวแทนชาวบ้านกว่า100 คนมารวมตัวกันนะครับโดยมีป้ายที่เขียนข้อความแสดงความไม่พอใจกับการกระทำของฤาษีพระบิดานะครับอายุ 74 ปีพร้อมกับสาวกที่ก่อพฤติกรรมดังกล่าวในพื้นที่อำเภอคอนสารโดยชาวบ้านนะครับได้มายื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเพื่อเรียกร้องให้ทางจังหวัดเนี่ยสั่งการให้ขับไล่ผู้นำลัทธิประหลาดและบรรดาสาวกออกจากชุมชนครับและยังขอเรียกร้องนะครับนำที่สาธารณประโยชน์ที่นายทวีเนี่ยพร้อมกับพวกยึดมาครอบครองขยายเป็นอาณาจักรสร้างลัทธิความเชื่อที่วิตถารกลับคืนมาเพื่อเป็นพื้นที่ใช้ประโยชน์ร่วมชาวบ้านนะครับยังได้บอกว่าลัทธิของฤาษีพระบิดาชาวบ้านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและรู้เห็นกับลัทธิดังกล่าวเลยและยืนยันเจตนาที่มาเรียกร้องกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิอยากให้ดำเนินการกับกลุ่มคนกลุ่มนี้ให้ถึงที่สุดซึ่งนายเสกสรรสวัสดิ์ศรีนะครับนายอำเภอคอนสารเดินทางมารับหนังสือด้วยตัวเองครับ นายอำเภอได้ขอบคุณชาวบ้านที่เป็นชาวอำเภอคอนสารอย่างแท้จริงที่ร่วมกันออกมาปกป้องบ้านเกิดของตนเอง นายอำเภอยังบอกอีกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้นะครับทางภาครัฐไม่ได้นิ่งนอนใจโดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิท่านได้ลงมาตรวจสอบและดำเนินการด้วยตนเองครับจนสามารถคลี่คลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งนายอำเภอมั่นใจว่าสิ่งที่ชาวบ้านร้องขอมาก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยมีความประสงค์ไม่ต่างกันครับแม้ตอนนี้ตัวของนายทวีฤาษีพระบิดาจะถูกจับกุมในข้อหาบุกรุกป่าสาธารณะฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อแต่ยังคงมีการตรวจสอบในเรื่องของการเปิดสำนักและรักษาคนด้วยวิธีประหลาดต่อไปครับ